นะครับ นะสิบห้าเนี่ย ไม่ใช่รอบเดียวนะครับ ส่วน legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูกตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่า จำแป๊บเดียว นะครับอย่าแปลว่าหล่อนอยู่ในเตียงนะครับเพราะถ้าแปลตามศัพท์ชีเขาไปมุดใต้เตียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือขึ้น lesson ทูนะครับ บทที่ สองคำสั่งบอกว่า listen นะครับ จงฟัง point จงชี้นะครับ and และ repeat นะครับ ให้อ่านตามนะครับ หรือให้ทบทวน ดังนั้นเมื่อมีคลิปเสียงเราก็มาฟังคลิปเสียงกันก่อนอีกนะครับผม
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Life jacket. Gloves. Elbow pad. Knee pad. Goggles. Helmet. Twisted ankle. Hurt.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ มาแปลกันเลยนะครับผม นั่นก็คือ life jacket นะครับนะทับศัพท์เลยนะครับนะ life แปลว่าชีวิต jacket ก็แปลว่าเสื้อ jacket นะครับ ดังนั้นก็เลยแปลว่าเสื้อชูชีพนั่นเองนะครับนะ ส่วน gloves นะครับถุงมือนะครับ elbow ก็เหมือนกันนะครับ elbow pad ก็คือสนับศอกหรือว่าผ้าที่ใช้พันข้อศอกนั่นเองนะครับ knee pad ก็เหมือนกันนะครับ สนับเข่าก็คือผ้าที่ใช้พันเข่านั่นเองนะครับ ที่สำเร็จรูปนะครับนะ goggles นะครับก็คือแว่นตาว่ายน้ำนะครับ helmet ก็คือหมวกกันน็อกนะครับ twisted ankle นะครับก็คือข้อเท้าที่มันแพลงนะครับ หรือข้อเท้าฟกช้ำก็ได้นะครับ ไม่ใช่ปกช้ำนะครับ <laughs> คุณครูเขียนว่าปกช้ำ ฟกช้ำนะครับไม่ใช่ปกช้ำ อืม ขอแก้ไขนิดหนึ่งนะครับนะ ข้อเท้าฟกช้ำนะครับ หรือข้อเท้าแพลงนะครับ ส่วน hurt นะครับ H U R T นะครับ แปลว่าได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายนะครับนะ hurt โอเคครับไปต่อครับผมนั่นก็คือ match ให้จับคู่นะครับ the sports นะครับกีฬา with กับนะครับ the equipment กับอุปกรณ์ ดังนั้นนะครับกีฬาภาพกีฬาที่หนึ่งนะครับ ขอเรียกว่า cycling นะครับ ก็คือการปั่นจักรยาน ก็จะมาคู่กับ helmet นะครับ หมวกกันน็อก กีฬาที่สองนะครับ sailing นะครับแล่นเรือใบก็จะมาคู่กับ life jacket นะครับ ก็คือเสื้อชูชีพ กีฬาที่สามนะครับ skateboarding นะครับ ก็คือเล่นสเก็ตบอร์ด ก็จะมาคู่กับ knee pad นะครับ ก็คือสนับเข่า ภาพที่สี่นะครับ swimming นะครับว่ายน้ำก็จะไปคู่กับ goggles นะครับก็คือแว่นตากันแดด แว่นตาว่ายน้ำไม่โทษทีไม่ใช่แว่นตากันแดดครับโทษทีครับ แว่นตาว่ายน้ำดังนั้นมาเติมประโยคให้สมบูรณ์กันนะครับผมนั่นก็คือ now ตอนนี้นะครับให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับทำอะไรครับทำ sentences ประโยคต่างๆให้สมบูรณ์ ก็เลยเติมว่านะครับ if ถ้าหากว่า you คุณนะครับ go cycling go ไม่ต้องแปลนะครับนะ cycling แปลว่าปั่นจักรยาน แล้วก็คอมมานะครับให้ wear อะไรครับ ให้สวมอ่ะ helmet นะครับ สวมหมวกกันน็อก If you go sailing นะครับ ถ้าเกิดคุณไปแล่นเรือใบให้ wear ให้สวมใส่ a life jacket นะครับ เสื้อชูชีพ If you go skateboarding นะครับ ถ้าเกิดคุณไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ให้ wear knee pads นะครับ ให้สวมสนับเข่า If you go swimming ถ้าคุณไปว่ายน้ำนะครับ ผมให้ wear goggles นะครับ แว่นตาว่ายน้ำคุณครูก็แปลให้ทั้ง สี่ ข้อแล้วนะครับผม เรียนกับครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และโขกด้วยหลักไวยากรณ์ โอเคนะครับ จบหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ ไปต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.